สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่วันนี้หลังจากไม่ได้ทำพรีเมียมมานานนานนะฮะมันมีของเสริมพรีเมียมแบบที่เป็นของใหญ่ๆเบิ่มๆมาสักทีเนาะกับสไตล์ใหม่นั่นเองเนาะ ใน myturnz นี้ต้องสั่งในเว็บน่าจะเข้าประมาณวันที่หนึ่งก็ รอถ้าไม่รอก็สั่งในแอปแดงแอปม่วงอ่าแล้วแต่ถนัดนะครับหรือจะสั่งตามร้านใน Facebook ก็ดูดีๆแล้วกันเนาะเป็นมังกรสรรพปัญญาคาลาโดริอุสนั่นเองนะฮะก็ อย่างที่เห็นนะว่าเล่นกับเบลลี่ผมว่าตอนเนี้ย เกรทเนผมว่าคิดว่า พรีเมียมเกรทเนนะเบลลี่วีคือยังเป็นของดีสุดอยู่เนาะเพราะว่าการเล่นของมันการจั่ว mechanic จั่วมันคือของดีเนาะแล้วก็พวก ลูกเล่นมันค่อนข้างดีคุณพ่อค่อนข้างชอบ นั่นเองก็ มาดูอันจริงๆมันเป็นแค่อัปเดตเหมือนก็จะเป็นอัปเดต deck ด้วยซ้ำเนาะเพราะว่า เปลี่ยนไม่เยอะแต่ว่ามาดูดีๆอ่ะคุณพ่อเปลี่ยนเยอะอยู่เพราะว่ามันมีหลายๆใบที่คุณพ่อเอาออกเพื่อที่จะใส่เป็น ท่าเล่นใหม่อะไรพวกนี้นะซึ่งถ้าไม่ถูกใจคุณพ่อจะ mark ไว้ให้นะ ตัวเริ่มนะครับคุณพ่อใช้เป็นตัวเริ่ม V เนาะเพราะว่าได้จั่วหนึ่งแล้วก็เริ่มหลังได้ quick shield ง่ายๆนั่นเอง ตัวยืน van หลักของเราแน่นอนนะครับว่าเล่นเป็นเบลลี่นะฮะก็จะใส่เป็น เบลลี่ V สี่ใบเลยคุณพ่อคิดว่า mechanic เมื่อจบ turn stride out retire อ่าตัวที่ถูกจิ้มตุย ได้ตุยแล้วก็เบลลี่บอกว่ามีการ เกิดการตุยขึ้นได้จั่วก็เห็นทันเพราะฉะนั้นก็จะได้จั่วตามตัวที่ตุยงั้นได้ มือคืนเป็นเกรทเนที่เล่นได้มือคืนเนี่ยของโคตรดีนะเป็น skill บนเนาะ แล้วก็ skill ล่างไม่ค่อยได้ใช้หรอกก็ auto van เมื่อโจมตี blast หนึ่งเลือก rear guard ที่มีพลังสองสองหมื่น หรือมากกว่าหนึ่งใบลุก แล้วก็ถ้าใน soul มีเกรดสามอยู่ลุก rear guard ทั้งหมดที่พลังสองหมื่นแต่ว่าก็ stride ทับอยู่ดีใช้ skill มาเอา skill บนซะมากกว่านั่นเองใส่เต็มสี่นะฮะเป็นตัวเล่นหลักของเรา ตัวใหม่ที่เพิ่งใส่มาในโครงนี้เป็นอีกาจะลดลงเหลือหนึ่งใบก็ได้เอามา ทิ้ง stride แล้วก็เมื่อถูก stride ทับก็โดดฟรีเป็นตัวโดดฟรีนะครับใส่มาสองตัวเนาะของภาคดี มังกรช่วงชิงแห่งความเสื่อมสลายอยู่ใน ดี บี ที ศูนย์สี่ นะฮะ auto จาก drop zone เมื่อ Vanguard เกรดสามหรือสูงกว่าลงสนาม คุณสามารถโดดการ์ดไปนี้ลงช่อง rear ได้หมายว่าลงสนามหมายความว่าไงหมายความว่า stride ครับทิ้งเป็นค่า cost เกรดสามหรือสูงกว่าลงสนาม ตัวนี้อยู่ในหลุมโดด มีสองตัวโดดสองเพราะว่าไม่ได้บอกว่ามีไม่มีตัวมันในสนามนั่นเองก็เลยใส่สองตัวได้ไม่เหมือนกับเมเปิลที่คุณพ่อมักจะใส่หนึ่งตัวใน deck ที่ไม่ได้เป็น deck อ่าเทเกรียเนาะก็ติดไว้คู่หนึ่งได้ไม่น่าเกลียดนั่นเอง เป็นบอร์ดฟรีทุก turn ถ้ามันตายไป ride stride ใหม่ก็โดดกลับมาใหม่อ่ะให้มันรำคาญไปข้างเนาะ แล้วก็ด้วย stride ใหม่คุณพ่อเลยคิดว่าแรดมันยังสำคัญมากๆอยู่นั่นเองก็ดันใส่แรดอยู่นะฮะ เป็นทาเลนไลนอส หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เป็นตัวของภาค G นั่นเอง มี skill Success นะครับเมื่อในบอร์ดในบอร์ดเมื่อ rear guard ของเรา ตัวไหนก็ได้พลังถึง สองหมื่น หรือมากกว่าทุกตัวที่ Success สองหมื่น จะติด Success หมด อีก skill หนึ่ง auto อ่ะ Continue rear guard G Break หนึ่งนะครับมีการ์ดหงายหน้าใน G Zone หรือช่อง Vanguard ที่เป็นเกรดสี่ที่เป็นตัว stride เนี่ยหงายหน้าใน G Zone หรือช่อง van หนึ่งใบ เมื่อตัวมันติดสภาพ Success และโจมตี ไม่ใช่เมื่อมันติด Success บวกพลัง สี่พัน แล้วก็เมื่อมันโจมตี ไม่เอาศูนย์ นั่นเองก็ โหดร้ายทารุณนะฮะเพราะว่ามันสามารถเอามาเล่นคู่กับนกแก้วได้นั่นเอง อ่าใส่ เบลลี่เบลลี่ร่างสาม หนึ่งใบมันหลายคนอาจจะงงอ้าวคุณพ่อคุณพ่อใส่เบลลี่ในช่อง van แล้วนี่สี่ใบคุณพ่อใส่เบลลี่นี้ได้ไง ต้องรู้ว่ามันคนละชื่อกันนะอันนี้มันเป็นศาสตราจารย์ชื่อดังอันนี้เป็น ศาสตราจารย์แห่งความ ศาสตราจารย์เหนือความคาดหมายนะถ้าเกิดว่าต่อให้ชื่อเบลลี่แต่คนละฉายาก็ถือว่าเป็นคนละตัวนั่นเองเนาะ ก็มี Success สองหมื่น เหมือนกันแล้วก็ skill ช่อง van ไม่ได้ใช้เราใช้ skill ล่าง auto Vanguard once per turn G Break หนึ่ง counter blast หนึ่ง เมื่อมันโจมตี ถ้าติด Success จิ้มเพื่อนหนึ่งตัวลุกแล้วบวก สี่พัน ก็เอามาลุกให้ทาเลนไลนอสนั่นเองนะฮะ แน่นอน mechanic ลุกของเรายังเล่นอยู่ต่อเนื่องเพราะว่ามันเป็น เกรทเนเจอร์ Premium เนาะก็ยังใส่ เครยอนไทเกอร์อีกเต็มสี่เช่นเดิมเท่ากับว่ามี mechanic ลุก ห้าใบแต่เพิ่มขึ้นมาคือมีนกแก้วอีกหนึ่งใบเพราะว่ามันเป็น mechanic ลุกเหมือนกันก็ใส่ไว้อยู่เท่านี้เลยนั่นเองนะฮะตัวลุกงัดลุกรัวๆเล่นเกรทเนหรือหรือโนวาแกปเปอร์ ก็ จี เบ หนึ่งนะครับ auto rear guard เมื่อมันโจมตีถ้ามันถูกรับ boost หรือถูกเป็นตัวรับ boost เมื่อมันโจมตีแล้วถูก boost เลือกเพื่อนหนึ่งตัวที่เป็นช่อง rear guard ลุกแล้วบวก สี่พัน จบ turn ตายจั่วนั่นเอง อืม แล้วก็แน่นอนนะครับว่าตัวของภาควีที่เด็ดๆเก่งๆเจ๋งแจ๋วของเราก็จะมีเจ้านี่ อ่า มันชื่ออะไร เมชาด ฟอสซ่า เก้าชูห้านะฮะ auto van rear เมื่อลงสนามจากมือ counter blast หนึ่งดู deck สองใบหนึ่งใบลงดุงใบดง rear อืมที่เหลือลง drop นะครับ อีก skill auto rear once per turn เมื่อมันโจมตี ถ้า Vanguard ของเราเป็นเกียรติสามหรือสูงกว่า soul blast หนึ่งเลือก rear หนึ่งตัวบวกหมื่นจนจบ turn แล้วก็เมื่อจบ turn นี้ retire ตัวมันก็ เล่นพรีเมียมไม่ค่อยเป็นห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าเกรดสี่แทบจะสั่งตายทุกตัวเลยนั่นเองนะฮะ เพราะว่าเราเพิ่ม เกรดสามคุณพ่อเลยต้องลดตัวนี้ลงเหลือสามใบ ซึ่งเอาจริงๆ เปอร์เซ็นต์ใช้ของมันอะค่อนข้างน้อยเพราะมันจิ้ม van มัน มันเป็นเกรทเนพรีเมียมมันไม่ใช่เกรทเนวีที่อ่ะเกรทเนวีต้องใส่สี่เพราะว่ามันทำให้ van บวกพลังได้ แต่ว่าตอนเนี้ย van มันออกอยู่สองเจ็ดแล้วเช็คสามไดเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่จะให้ van มันไม่ค่อยเยอะ ก็เลยอ่ะ ลดลงได้นั่นเอง รับ boost รับ boost ของภาค V ที่เป็น promo ก็ออกแล้วแต่ว่า มัน จะบอกไงดี มันเป็นตัวที่ไม่ได้เล่นกับเบลลี่ มันเป็นตัวที่คุณพ่อคิดว่า มันเหมาะกับเล่น V มากกว่าเล่นพรีเมียม เพราะว่ามันเอาไปเล่นกับอิซาเบลมัน โม่หลุมอ่ะ มันเป็นตัวรับ boost และโม่หลุมคุณพ่อเลยไม่ค่อยไม่ได้เอามาใช้กับพวกนี้เท่าไหร่ ซึ่งถ้าอยากจะเอามาใช้ skill ล่างที่บอกว่าเมื่อเริ่มต้น phase เมื่อ stand and draw มาแล้วสามารถ ทิ้งตัว promo รับ boost ภาค V แล้วเพื่อที่จะเปิดเจ็ดหยิบเกรดหนึ่งหรือเกรดสองหรือเกรดศูนย์ได้ก็แล้วแต่ถ้าอยากจะหาของนั่นเองนะฮะ ไอ้นี่ก็ ใช้ง่าย auto rear once per turn ถ้ามันโจมตี ถ้า van เป็นบิ๊กเบลลี่ สามารถให้ van หนึ่งตัวบวกหมื่นเมื่อจบ turn retire นั่นเอง แล้วก็อีก skill หนึ่งถูกเลยทับลงช่อง rear โดดฟรี โครงเกรดหนึ่งคุณพ่อเปลี่ยนเปลี่ยนจากโครงเก่า ใส่เป็นตัวหงาย dam สามใบนะฮะ ก็ deck นี้ มันจะบอกว่ามันใช้ dam ไหมก็ใช้แหละ ก็ใช้เลยนะ ก็ติดไว้สามใบเนาะตัวหงาย dam ให้เรา เมื่อ อ่า auto van เมื่อตีฮิตจั่วหนึ่งแล้วก็อีก skill หนึ่งเมื่อถูก retire จากช่อง rear guard ถ้า Vanguard เราเป็นบิ๊กเบลลี่หงาย dam หนึ่ง ก็ ทุกคุณก็สามารถวางสนุกได้เอามาไว้ข้างหน้าเนี่ย มันมีตัวที่แจกพลังแถวหน้าอยู่แล้ว คุณก็ตี อาจจะตีอยู่ที่สิบสองสิบ สิบสองหรืออยู่ช่วง accel อาจจะเป็นสิบแปดยี่สิบยี่สิบกว่าอะไรพวกเนี้ย ก็แล้วแต่จบ turn ก็แค่มัน retire แล้วก็หงายหนึ่ง dam ก็จบแหละ เพราะว่ามัน deck นี้มันมี dam หงายถ้า dam สอง dam มันก็เล่นได้แล้วไง ประมาณสอง dam ก็เล่นได้แล้ว ใส่ไปคู่หนึ่ง เอ้ยใส่ไปคู่หนึ่งใส่ไปสามใบ แล้วก็ใส่ตัวนี้คุณพ่อติดมาไว้เพราะว่าอยาก เผื่อสำหรับคนที่อยากจะเล่น ถ้า Accel ทู เพราะจริงๆ Accel หนึ่งก็เล่นได้ เพราะว่าการจั่วมันค่อนข้างเยอะ ถ้ากลัว deck out คุณพ่อนะว่าเล่น Accel หนึ่ง หรือ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าโครงเนี่ยคุณพ่อใส่ดอ พี จี เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ใส่ดอ พี จี คุณไม่เอาไอ้นี่ออกเลย แล้วใส่เป็น ดอ อาร์ พี จี เกตหนึ่งสามใบแทน คุณพ่อลืมหยิบมาเนาะก็ตรงเนี้ยก็สามารถใส่เป็น พี จี เกตหนึ่งสามใบได้ ตัวนี้มันบอกว่า เมื่อลงช่อง van ทิ้งจั่วเนาะแล้วก็ auto rear guard เมื่อจบการสู้อยู่ใน boost retire ตัวมันจิ้มเพื่อนหนึ่งตัวบวกหมื่นทำให้ เราสามารถ buff พลังให้แบบอย่างทาเลนไลนอสเงี้ย บ้าพลังไปได้เลยอะ แบบบ้าไปได้เลยอะนั่นแหละ ก็แล้วแต่ชอบนะนี่คุณพ่ออยากให้มันบ้าพลังไปเลยก็ ทาเลนไลนอสบึ้มบึ้มตีออกสี่ห้าหมื่นขอมือสามใบอย่างงี้ ห้ามศูนย์ด้วยงี้ ก็สามารถจบด้วยทาเลนไลนอสได้นั่นเองก็ แล้วแต่ชอบ เดี๋ยวเกรดหนึ่งพอไว้ตรงนี้แล้วกันจะได้มีเรื่องคุยกับมันได้นะ ถ้าจะเปลี่ยนอะไรพวกนี้เนาะ โครงเกรดหนึ่ง แล้วก็อันที่ยังใส่เหมือนเดิมก็จะเป็นเปิดห้าหาสามสามตัวเนาะตอนนี้ดีขึ้นเพราะว่าเราใส่ไอ้มังกรอีกาเกรดสามสามารถ เปิดสามหยิบเบลลี่แล้วทิ้งมังกรอีกาไปได้เลยก็ได้ แล้วก็ตัวนี้เอาไว้เป็นตัวทิ้ง stride เนาะแล้วก็แน่นอนเมื่อเราถืออีกาแล้วเราไม่มีเบลลี่เราขึ้นเกรดสองแล้วเบลลี่ยังไม่ขึ้น มีแต่อีกา มีแต่เทเลนไลนอทาเลนไลนอสคุณสามารถแสดงทาเลนไลนอสหรืออีกาแล้วก็หาเบลลี่ขึ้นได้ นั่นเองก็ มีให้เลือกสองตัวเท่านี้ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ เป็นใบใหม่ที่ใส่เพิ่มขึ้นมาก็จะแน่นอนนะครับ ก็จะเป็นแซงติจูดนั่นเองเหมาะกับพรีเมียมมากๆ เพราะว่ายังไงก็ตีกันสาม drive triple drive อยู่แล้วเนาะ อ่ะ โครงนี่ที่คุณพ่อบอกว่า สองบอลเนี้ย สามารถเปลี่ยนเป็น draw พี จี เอ้ย พี จี เกรดหนึ่งได้ ถ้าเป็น พี จี เกรดหนึ่งปุ๊บ trigger คุณก็ไปเพิ่มเป็น front สามใบ หรือจะไปเพิ่มเป็น cri สามใบก็แล้วแต่ ก็สมมติว่าจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น พี จี สามใบเลยก็ได้ พี จี เกรดหนึ่ง สามแล้วก็ใส่เป็น Sanctitude ใบหนึ่ง ตัวนี้หนึ่งตัวจะใส่เป็นคนนี้ หรืออาจจะเปลี่ยนเอาไอ้นี่ออกมาใส่เป็นไอ้นี่สองตัวก็ได้ ก็จะเป็นอย่างนี้ คู่คู่ก็ได้ แล้วแต่ชอบนะฮะ แต่ว่าไอ้นี่มันชื่อเดียวกันนะ สองตัวนี้เป็นชื่อเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนเพิ่มตัวนี้เป็นสองใบไม่ได้เนาะ ถ้าใส่ตัวนี้สามเนาะก็ต้องลดตัวนี้ลงถ้าจะเปลี่ยน เพราะว่าเกรดเนคุณพ่อยัง ไม่คิดว่ามีตัวเกรดหนึ่ง sup กลางๆที่ดีๆ ก็จะใส่พวกเป็นอะไรนะมิเกะซาบูโร่ แต่ว่ามันก็จั่วเยอะแล้ว deck นี้ตอนนี้มันยิ่งจั่วหนักขึ้นอีก เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยไม่ได้ใส่มิเกะซาบูโร่อะไรพวกนี้เข้ามา นั่นเอง ใส่ over trigger นะครับ สีจะใส่สีเขียวก็ได้ หรือจะใส่เป็น over clay ก็ได้เนาะ อย่างที่บอกนะใส่ดอ พี จี สามใบนะครับ แล้วก็ cri แปด ก็ใส่เป็น cri ทิ้ง stride สี่แล้วก็ cri ยัด soul สี่ ไม่ได้ใส่ front เนาะเพราะว่าใส่ดอมา แต่คนเอ้ย deck มันจะเอาไหมคุณพ่อลองเล่นแล้ว ใส่ดอ พี จี แล้วเล่น Accel ทู ด้วยก็ยังไม่เอานะ แต่ก็ก็ยื้อได้ไม่นานก็อาจจะอยู่ที่ประมาณนัก สองสาม stride นั่นเองแล้วก็ ใส่เป็นฮิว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  guardian heal เกรดสามสี่ใบเลยนั่นเองนะฮะ อืม อ่า Premium เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องพูดถึงเรื่อง stride ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ตัวแรกเป็นตัวใหม่เนาะคุณพ่อแนะนำว่า stride ในชุดเนี้ย แนะนำว่าซื้อสักคู่หนึ่งก็พอเกือบทุก clan เลยนะ เพราะว่ามันเป็น stride แรกกับ stride กลางได้ อ่ะ ตัวแรกนะครับ ใส่ไว้คู่หนึ่งเป็นมังกรสรรพปัญญา คาโลคาลาโลริอุส เป็นเผ่า มังกรนะฮะ White Dragon เป็นมังกรสรรพปัญญา แล้วก็จะได้เปลี่ยนเผ่าทั้งทั้งที่มันเป็นนกแก้ว ทั้งทั้งหลายๆตัวเป็นหมาเป็นสิงโตเป็นอะไรพวกนี้ แต่ว่า ได้ชื่อว่ามังกรสรรพปัญญาเป็นตำแหน่งนะ มันเป็นตำแหน่งแบบเหนือกว่าศาสตราจารย์ขึ้นไปอีกนะ เป็นมังกรแห่งความรู้นั่นเองก็ soul stride skill active Vanguard once per turn อ่าหงายจีหนึ่งใบ เลือด rear guard แถวหน้าทั้งหมดของเรา rear guard นะ ไม่นับ van นะครับ unit ทั้งหมดจะบวกพลังหนึ่งหมื่นจนจบ turn แล้วก็เมื่อจบ turn retire แต่ skill ที่เกี่ยวมันคือ skill ที่สองนั่นเองเนาะก็ auto Vanguard เมื่อมันโจมตี counter blast หนึ่งเลือด rear guard ของเราที่มีพลังสามหมื่นหรือมากกว่าหนึ่งใบลุก และ unit นั้นและความสามารถ auto rear guard เมื่อมันโจมตีในการต่อสู้นั้น ในขณะที่คู่แข่งจะ call การ์ดลงช่อง guardian หากไม่ call พร้อมกันสามใบ ไม่สามารถ call ได้ และจนจบ turn หมายความว่า ตอนนี้คุณสามารถที่จะให้ไทเลนนอตตีครับ ไอ้นี่ตีต่อ blast หนึ่งลุกไทเลนนอตที่ตีอยู่ที่ยืนอยู่ที่ทักเท่าไหร่สิบห้ายี่สิบห้าแล้วก็ buff จากตัวนี้ไปต่ำๆคือแค่สามสิบห้าเองนะ สามสิบห้า ลุก ขอมือสามใบ จนจบ turn แล้วก็อะไรอีก ห้ามศูนย์ นั่นเอง ใส่ไว้คู่หนึ่งพอเพราะว่าก็เล่น stride แรกแล้วก็ stride ที่คิดว่าคุณมีตัวงัดลุกได้แล้วก็ปิดเกมได้นั่นเอง ใส่ตัวของบล็อกที่แล้วไว้แค่ใบเดียวนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ใช้มันน้อยมากๆเลยตอนนี้คือแทบไปเป็นตัวปิดเกมเลย หรืออาจจะเป็นแบบตัวที่แบบกองเราจะเอาแล้วอย่างนี้ ก็ไปตอนนั้นก็ได้ auto Vanguard เมื่อจบเมื่อเมื่อ rear guard ของเราถูก retire จากค่า cost หรือความสามารถใช่ไหม ใหม่ เมื่อตีเมื่อ rear guard เราถูกส่งลง drop zone จากช่อง rear สามารถให้การ์ดใบนั้นเข้าไปใต้กองได้ อีก skill หนึ่ง auto vanguard เมื่อ rear guard ของเราโจมตี soul blast หนึ่งหงาย G หนึ่งใบ ตัวที่โจมตีบวกหมื่น แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ เมื่อจบการต่อสู้ retire ซึ่ง skill ล่างมันจะไปซับ skill บนนั่นเอง แล้วก็เล่นกับเบลลี่ ไอพวกที่พกจบ turn retire ไอเนี่ย มันจะ stride out ไปก่อน แล้ว skill เมื่อจบ turn ถึงจะ run เพราะฉะนั้น มันก็จะ retire ลง drop ไม่ได้เข้าใต้กอง แต่ว่าเบลลี่จะได้จั่วแทนนั่นเอง เพราะว่ายืนเป็นเบลลี่แทนแล้วเนาะ stride สองนั่นยังไงก็ stride สองก็อยู่สองตัวเนี้ย ไม่มานากันใหม่ก็ไอเคลามาอูสสองตัวเนาะ active Vanguard counter blast หนึ่งหงาย G หนึ่งใบ เลือกเลือกการ์ดแถวหน้าทั้งหมด ไม่ใช่ ทั้งก็สามารถส่งสามารถส่ง top deck หนึ่งใบลง drop ได้สี่ครั้ง ถ้าเป็น normal ตัวมันบวกหมื่นถ้าเป็น trigger บวกหนึ่งบวกหนึ่ง drive แล้วก็หงายใน G ถ้าการ์ดใบนี้หงายอยู่ใน G zone เมื่อ Vanguard โจมตี soul blast หนึ่ง call การ์ดจากมือหนึ่งใบลงช่อง rear ได้ก็เป็นตัวจั่วจริงๆ ตัวนี้ก็เป็น stride แรกได้นะแต่ว่าตอนนี้คุณพ่อแนะนำว่าเอาไอ้นกแก้วเนี่ยเป็น stride แรกดีกว่า ถ้าถ้าในกรณีที่คุณมีตัวงัดลุกเพื่อนแล้วก็มีไทเลนอสอยู่คือมือ full combo combo ติดปุ๊บ stride แรกเป็นนกแก้วได้เลย สามารถถ้าจะปิดได้ใน stride แรกได้เลยด้วยซ้ำไอ้ตัวนี้ถ้าแบบมือก็เน่าอะไรก็ไม่ได้ดี ก็อาจจะเล่นเป็นมานากันแทน แล้วก็ตัวที่จะปิดเกมของเราส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นมาลาอูเนาะมันชื่อเมื่อกี้คุณพ่อเรียกชื่ออะไร มันชื่อบาลาอูเนาะก็ Active Vanguard once per turn soul blast หนึ่งหงาย G หนึ่งใบ ได้ skill เลือกแถวหน้าทั้งหมดของเราจะได้ skill เลือก unit แถวหน้าทั้งหมด จนจบ turn ได้ skill auto van rear once per turn เมื่อจิเมื่อตีฮิตจั่วหนึ่งแล้วก็ได้รับพลัง สี่พัน ตาม G หงาย นั่นเองก็หงายหนึ่ง stride สองเป็นหงายอีกหนึ่งก็หงายอยู่สามใบสี่สามสิบสองแถวหน้าบวกหมื่นสองเมื่อจบจบ turn ตายหมดก็ whatever นะ ตายหมดเบลลี่ก็ได้จั่วคืนอยู่ดี ถ้ามีปา G guard มันก็จะไม่ใช่แค่หมื่นสองมันอาจจะเป็นหมื่นหกถึงสองหมื่นนั่นเองก็แรงนะแรง ใส่พรบคุ้มครองสัตว์หนึ่งใบเนาะก็บัตหนึ่งหงาย G หนึ่งอ่า rear guard ทั้งหมดไม่ถูก retire จบ turn ไม่ตายนั่นแหละ แล้วก็จีเบกแปดที่ไม่เคยได้ใช้เลยจะเอาออกก็ได้นะไม่ได้ใช้ อ่าใส่ อาดิโลโซบะอ่าไม่ใช่ลงช่องเล็กลงช่อง guardian ลากมือ ใช่ไหม ไม่ใช่ retire rear guard กี่ใบก็ได้ ถ้าคุณมีช่อง rear guard ที่มี rear อยู่ที่ไม่มี unit อยู่สาม สามช่องหรือมากกว่าบวกหมื่นเป็นตัวการ์ดสองหมื่นห้า ลิงที่ไม่เคยได้ใช้เหมือนกันเข้าช่อง guardian unit ทั้งหมดในสนามของเราและของคู่แข่งลบพลังห้าพัน จีไงจีมันก็ช่อง guardian counter blast หนึ่งไงจีไงจี guardian หนึ่งใบ unit ที่ถูก retire จากช่อง guardian ที่มาช่วยการ์ดเนี่ย จะจั่วคืนตามนั้นก็เอาไอ้นี่มาแล้วก็เอาสมมติมีเกรดสามอยู่สามใบอย่างนี้ คุณก็เอาเกรดสามไปการ์ดให้หมด หรือเอาเกรดสามเกรดสามแล้วก็เอาสตาร์ไอ้คลิไปการ์ดคุณก็จะได้จั่วคืนมาการ์ดสามใบก็จั่วคืนสามใบ นั่นเอง เปลี่ยนมือได้ เต่าบวกพลังเนาะเข้าช่อง guardian blast หนึ่งอ่าเลือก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  rear guard หนึ่งตัว ตัวได้บวกพลังสี่พันตาม circle ว่าง ถ้าพลังเป็นสองหมื่นได้จั่ว ก็จิ้ม rear แล้วก็ตัวลากมือ soul blast หนึ่งเข้าเมื่อเข้า G zone เอ้ยเมื่อเข้าช่อง guardian soul blast หนึ่งลากมือสองใบลงช่อง rear สองตัวนั้น resist อืมอ่า stride คุณพ่อน่าจะใส่ไม่ครบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ใช่ขาดสองใบก็ใส่เป็นต้นกำเนิดกับเซลอสนะฮะ ไม่ได้หยิบมา คือต้องบอกว่าวิธีเก็บการ์ดของคุณพ่ออ่ะ คุณพ่อจะเก็บพวกต้นกำเนิดกับเซลอสอ่ะไว้ใน storage แล้วเวลาจะเล่นนะเขาหยิบเอามาใส่ใน deck เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้หยิบ storage มา ก็จะไม่มีเซลอสมาด้วย นั่นเอง เป็น organize ไว้กันหายไม่ใช่อะไรนะ รู้ว่าขี้ลืมไงก็เลยต้อง organize ไว้อย่างนี้อ่ะอ่า คุณพ่อข้ามข้ามข้ามไปตรง stride เลยนะ เพราะว่าไม่มีอะไรเนาะแค่ขึ้นขึ้น unit ธรรมดาไม่มีอะไร อืม deck นี้อย่างที่บอกสามารถเล่น Accel หนึ่งได้นะ ยืมไว้ก่อนขี้เกียจหยิบ แล้วก็ stride ครับ อย่างที่บอก combo ใหญ่ของมันทำ combo ให้ดูจะมีตัวนี้ ทิ้งค่า cost stride ครับด้วยอีกา สมมติว่ามือเราบล็อกแล้ว เราจะเล่น combo พา stride ใหม่ ลงสนาม โดด โยน rear ก่อน ลาก unit ก่อน อ่ะ ลงทาเลนไลนอสครับ ทาเลนนอสเหยียบมาปุ๊บ ติด success ทันที เพราะว่าพลังกลายเป็นสองหมื่นแล้ว บวกพลังสี่พันเป็นสองหมื่นห้าแล้วก็ง่ายๆเลยก็จะมี อ่ะ หนึ่งตัว เอา ตัวมารับ boost ซะหน่อย อืม ครั้งนี้อยากได้อยากให้สมมติว่าอยากให้ตัวนี้แรงมากๆเลยแบบเฮ้ยเขาขึ้นเส้น เส้นสี่แล้วอ่ะเราจะปิดเกมเขาเลยก็ได้นะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ ทาเลนน็อตตอนนี้ตี success แล้วดูนี่ติด success ทั้งสนาม แต่อยากให้แรงกว่านี้ ข้างนี้ตีก่อน เมื่อจบการต่อสู้ retire boost เสร็จ retire จิ้มทาเลนน็อตบวกอีกหมื่นหนึ่ง กลายเป็น สิบ แต่ว่าจริงๆสมควรจะกด skill van ก่อนนะเพราะจะได้ buff พลังให้นี่ด้วย ไม่เป็นไร เราจะทำให้คาเลนนอตมันใหญ่มากก็จะเป็นยี่สิบห้า สามสิบห้า สามสิบห้าไม่เอาศูนย์ van ตี counter blast หนึ่งครับหงาย G หนึ่งใบลุกทาเลนไลนอสแถวหน้าบวกหมื่น อ๋อจริงๆกด skill บนก่อนก็ได้นี่โอเคเอาใหม่ย้อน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  ย้อนย้อน skill skill บนมันไอ้นี่นี่มันเปิด skill อ่ะหงาย G ก่อนหงาย G ก่อนสมมติว่าถ้าคุณไม่ได้เจอพวก clan เผา clan ยิงนอก turn อย่างคาเงโร่ นารุคามิ อ่า แกนบูคุณก็หงายไอ้พรบคุ้มครองสัตว์ได้เลย แถวหน้าบวกหมื่นครับจบกันเมื่อจบแล้วก็เมื่อจบ turn retire หงาย G แล้วนะแถวหน้าบวกหมื่นจบ turn retire แล้วก็เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเลยข้างนี้ตี จากที่เมื่อกี้คุณพ่อบอกว่าเท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดมันจะเป็นสามสิบเอ็ดตีเสร็จ retire จิ้ม อันนี้จะกลายเป็นยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้าไม่เอาศูนย์ครับ van ตี เลือกหนึ่งตัวที่พลังเกินสามหมื่น counter blast หนึ่งลุก จนจบ turn ขอมือสามใบจ้ะ trigger ลงคีลงนี่ได้เลย ทาเลนน็อตตีต่อคราวนี้ขอมือสามใบ ไม่จบแค่นั้น blast หนึ่งลุก ตีอีกรอบบวกอีกสี่พันจบ turn ตายจั่ว จะตายเอาสมมติว่าชิไม่ตายแฮะ retire หมดที่บวกแถวหน้าทั้งหมดบวกพลัง retire หมด retire อ่าใช้ retire ตัวนี้ก่อน retire ตัวนี้ เป็น เบลลี่เห็น retire สามใบจั่วสามทาเลนไลนอส ตัวเคออนเทเกอร์จิ้มทาเลนนอส retire จั่วแต่ว่าไม่อยู่ในสนามแล้ว act skill ไปเกิดในหลุมได้จั่วอีกหนึ่งใบ ถ้าเกิดว่าได้จั่วคืนมาสี่ใบนั่นเอง ได้เช็คอีกสามใบเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าได้มือคืนมาเจ็ดใบคุ้มคุ้มแล้ว แล้วก็ deck เนี้ยสามารถเล่นได้แค่นี้เลยนะไม่ต้องลง Accel เพิ่มก็ยังเล่นได้เนาะก็โอเคเพราะว่า ยังไงเราก็เล่นมันทันเล่นเลยนอตอยู่ดีก็ stride ใหม่ stride สองอาจจะเปลี่ยนเป็น ตอนนี้มีอ่ะตรงนี้ปาจีกาสบายหนึ่งก็จะมีหงายอยู่หนึ่งสองสามอย่างที่บอกนะอาจจะ stride ใหม่เป็นบาลาอูแล้วก็ได้คิดว่าจะปิดแล้วเอาแรงๆเลยก็ได้ อืม เหมือนเดิมเมื่อ unit ลงช่อง van โดดอาจจะโดดข้างนี้ก็ได้ แล้วก็ที่เหลือคุณก็ไปลงมือให้มันครบ คราวนี้สมมติว่ามือเราไม่ค่อยดีแล้วอ่ะหมดซะแล้ว เอาตัวนี้มาแทน เพราะยังไงมันก็แรงอยู่แล้ว เกรดหนึ่งเกรดศูนย์มาตียังได้ แล้วก็อ่ะถ้ามีไอ้นี่มาก็ยังดีหน่อย อาจจะสามารถไอ้นี่ได้นะ แล้วแต่ หรือถ้าแบบให้ดีไปเลยอาจจะไทเลนนอตถ้าเป็นไทเลนนอตปุ๊บคุณพ่อแนะนำว่าถ้ามันมีบนมือ ก็ก็ยังจะไตเป็นนกแก้วอยู่นะ ตอนนี้คือแบบ ฝั่งตรงข้าม stride แรกหรืออะไรก็ตาม ถ้าเป็นเลนนอตทาเลนเลนอสมีเบลลี่ภาควี พูดผิดเบลลี่ร่างสามหรือมีเคออนไทเกอร์ ทาเลนนอสลุกตีคุ้มกว่า กับนกแก้ว เป็น combo ใหญ่ ก็สามใบห้ามศูนย์ ได้ ซึ่งก็นั่นแหละนะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่โอกาสถ้าทะเลนอตไม่ขึ้นอย่างนี้ แล้วตรงนี้อาจจะต้องเป็นตัวอื่นมาช่วยตีอ่ะตัวนี้อาจจะไม่ใช่แล้วอย่างที่บอกอาจจะเป็นบาลาอูแทน ก็จะเล่นเป็นบาลาอูแทนเหมือนเดิม ถ้าปิดที่ยังไงก็แรงอยู่ดี เพราะว่า ตรงนี้อาจจะลงเป็น อืมอ่ะมือมันหมดแล้วไม่รู้จะลงอะไรสมมติไม่มีจริงๆครับ อาจจะลงเป็นอ่ะอาจจะลงตัวนี้เป็นไอ้นี่ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ตัวนี้ลงเป็นเบลลี่ อืม มันก็ยังได้แรงเพราะมันตีหมื่นสามเนาะ มีจีหงาย skill บาลาอู soul blast หนึ่ง หงายจีก็อย่างหงายนกแก้วก็คราวนี้อาจจะหงายเป็นจีแปดก็ได้นะ หรือหงายเป็นมานากันก็ได้ อ่ะหงายอยู่สี่ แถวหน้าบวกสี่พันตามจีหงายก็สี่สี่สิบหก แถวหน้าบวกไปหมื่นหก นั่นเอง ติด success เพราะว่าตัวนี้เกินพลังสองหมื่นแล้ว success ตัวนี้มี unit ในช่องนี้บวกห้าพัน แล้วก็ battle ได้เลย คราวนี้อาจจะเอาบาลาอูวิ่งก่อนเพราะว่าให้ไอ้นี่แบกคี ถ้าเขามีสี่ dam ก็ให้ไอ้นี่แบกคีได้ นั่นเอง อ่ะ ตีปุ๊บอ่ะอันนี้ตีต่อ ไอ้นี่ตีต่อ สมมติแบกคีแล้วก็เบลลี่ตีบัตหนึ่งลุกบวกสี่พันแล้วก็ตีอีกรอบหนึ่ง จบ turn retire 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 อ่ะ stride out deck นี้อย่างที่บอกนะว่า เมื่อ end phase มันจะเป็นยังไง มันจะเป็น stride เมื่อจบ turn ครับ บอกจบ turn ปุ๊บ มันจะเป็น stride out ก่อนทุก deck นะ เหมือนกันหมด stride out กับ G zone ก่อน แล้วก็ unlock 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 ถ้ามีล็อก ถ้ามี delete ก็ unlock delete แล้วก็ skill เมื่อจบ turn ครับ retire retire สามใบครับ skill เบลลี่เพราะตอนนี้ Vanguard เป็นเบลลี่อยู่ เห็นมี unit ลง drop จากช่อง rear จั่ว จั่วสาม ได้เช็คสามจั่วสามก็มือมันแค่จะฟื้น อย่างที่บอกว่า ถึงทำไมถึงชอบเล่นเบลลี่พรีเมียม เบลลี่วีพรีเมียมเพราะว่า มือมันคืนสำคัญเลยคือ อย่างที่บอกนะคุณพ่อเป็น deck เป็นคนที่เล่นแล้วห่วงมืองกมือเพราะฉะนั้น ถ้า deck ไหนมือคืนได้อะเกตเน เกตเนตอนสมัยก่อนถ้าจำได้ถ้าดูก็สมัยแรกๆลูกรักของคุณพ่อไม่ใช่เบลลี่เกรทเนลูกรักของคุณพ่อคือชานัวนะ ชานัวจีนี่คือของจริงนะฮะ deck บ้าอะไรจบ turn จั่วหก <laughs> ก็นั่นแหละนะแต่ว่ามันเล่นไม่ได้แล้วไงก็เสียดายเหมือนกันเนาะก็ ลูกรักใหม่ในพรีเมียมของเกรทเนก็จะเป็น เบลลี่นั่นเองนะก็ ประมาณนี้มีเกรดหนึ่งที่สามารถคิดว่าไอ้ draw trigger มันเยอะไปคุณพ่อเอาออกละกันก็ใส่เป็น พี จี เกรดหนึ่งได้นั่นเองแล้วก็ไปเพิ่มเป็น front เป็น cri แล้วแต่ชอบเลยนั่นเองซึ่ง mark นิดนึงก็คือ front สามารถใส่เป็น front D ได้นะมากาด สองหมื่น ได้ด้วย นั่นเองเพราะว่า เอ่อ ถ้าเล่นพรีเมียมตอนนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะถ้าจะใส่ front ก็ใส่ front D ไปไม่ต้องใส่ front V แล้วไม่จำเป็น นั่นเองนะฮะก็ ประมาณนี้ไปลองจัดลองเล่นดูได้วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ